เป็นเอเลี่ยนคงพูดไม่ได้ ยายกินน้ำลายน้ำลายยายใหญ่ย้อยทำเขียวคำเช้าชำขวาวคำโอ้เจอคำความโอ้โห มันคืออะไร เอาละครับ กลับมาอยู่กับ part ที่สองนะครับผมกับเกม Crysis 2 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Steep Family ผม iPenguin นะครับ เราไปลุยกันเลย สำหรับ part ที่แล้วนะครับผมเราได้ทำการหนีรอดออกมาจากเรือดำน้ำนะครับผมแล้วก็มีคนมาช่วยเราไว้ เขาชื่อว่า Prophet นะ ส่วนเราชื่อว่า Alcatas
This is Commander Lockhart to all cell personnel.
ตอนนี้เขาได้ให้ ชุด nanosuit ของเรามาครับผม แล้วก็
Despite all medical attempts to reverse the effects of the cellular breakdown in the infected, we have found no viable cure.
มีคนให้ภารกิจเรามานะ เราจะต้องหาวิธีป้องกันการ อ่า ไอที่เราเห็นอยู่ในจอเนี่ยแหละ ครับ การแพร่เชื้อโรคของเอเลี่ยนนั่นเอง
Evacuation is no longer an option. A shoot-to-kill discretion is now vested citywide, to be exercised upon any suspicion of infection.
ตอนนี้มนุษย์ที่อยู่ในเมืองนี้ก็โดน infection หรือว่าโดนติดเชื้อกันไปหมดแล้วนะครับ
Further to this, nanosuit subject, Prophet, is also designated as an active biohazard. Prophet is to be shot on sight.
อ่าไอเสียงที่เราได้ยินตอนนี้ก็คือ เรากำลังโดนตามล่านะครับ เราไปลุยพร้อมๆกันเลยครับ
Oversight one,
Sudden Impact เป็นชื่อภารกิจเรานั่นเอง
breaking low. Got him right on my nose.
เดี๋ยวก่อน เฮ้ย อะไรอะเฮ้ยโห โอ้
Firing. Lighting him up.
เดี๋ยวก่อนนะครับนั่นมันยานเอเลี่ยนกับยานของมนุษย์นี่นะ
Target locked. Missile away.
โอ้
Confirmed missile hit. He's going in hard.
รู้สึกว่าจะตกครับ ยานของเอเลี่ยนตกครับ
Oversight six and seven, I have your kill confirmed. Hold station. We're coming in.
Prophet, you see that?
โปรเฟสเห็นนั่น ไหม
You see that?
เห็นนั่นใช่ ไหม
Must have gone down less than a block from where you are. You do realize what this means, right? This is our chance.
นายรู้ใช่ไหมว่ามันคืออะไรอ่ะ
This is it. Forget extraction. We have to jump on this. Go get samples from the crash.
ยกเลิกการมาช่วยเหลือฉัน
Get them to me here at the lab.
ไปเอามันมา
This could be our best shot at rolling back the spore. Maybe the whole invasion even. But you better make it fast. Lockhart's going to have cells swarming all over that crash site in nothing flat. Watch your ass, Prophet.
รับทราบรับ ทราบ หน่วยเซลล์เรากำลังไปแย่งไอ้ของกับหน่วยเซลล์นะครับผม ได้รับทราบไปกันเลย สวัสดีพี่ชาย กินอะไรอยู่เหรอ กินอะไรเล่าเธอทีนี้งามแสนงาม หัวนี่หมุนไปอีกทางนึงเลย โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ อ้าว โอ้ย ชิบหายแล้วไง โอ้ย แล้วไอ้รถนี่ก็ร้อง โอ้ย หู เย็นเนี่ย บ้าเอ้ย รักกันจริงต้องยิงที่หัว ฮัลโหล โอ้ย หูปลามาปลากลับไม่โกงนี่หว่า เปิดเกราะครับ แล้วยิงสดๆเลย มีปืนอะไรเล่นมั่ง ขอปืนเล่นหน่อย นะครับ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเสียเวลา เรา สไลด์ โอ้ เดี๋ยวครับ เราใส่ไซเลนเนี่ยปืนได้ด้วยฮะ โอเค สักครู่ครับ ขึ้นมาบังหน้าจอฮะ เอาละครับท่านผู้ชม โอเคฮะ
You hold here. Roger that. We're on it. And keep your eyes sharp for Prophet. That motherfucker's still firing.
ระวังโปรเฟตด้วย มันอยู่แถวนี้
Setting checkpoints every two blocks. Yeah, well, Homo section probably thought that too.
ครับผม ครับผม
Stay sharp. See anything.
โอเค เราได้ล็อกเป้าทั้งหมดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
Sighting was three blocks south and east of here.
เตรียมตัวฮะ
Assume he's close.
เราจะเปิดแล้วครับ ค่อยๆเก็บไปทีละตัว เสร็จไปหนึ่ง โอ้เอาละครับ มันเห็นเราแล้วครับท่านผู้ชม คือผมเอาตรงๆนะ ผมไม่ชอบเสียง silencer ว่ะ แม่งไม่สะใจ เอาออกดีกว่า เพื่อความมันของท่านผู้ชมทุกท่านเถอะ นี่เห็นไหมเสียงมันเพราะพริ้งกว่าเยอะเลย หมดหรือยัง หมดหรือยัง เรียบร้อย อุ้ย เบาๆสิเพื่อน มานี่ มาคุยกันหน่อย คุยด้วยลูกปืนนะ ไปเก็บกระสุนก่อนนะครับ ปึ๊บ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 โอเคเรียบร้อย ปึ๊บปึ๊บ เอาละครับ นี่นะครับยานเอเลี่ยนที่บอกฮะ
Looks like they bailed before impact. Check the escape pods. We're looking for tissue samples, dead crew, anything like that.
อ้าวมันกำลังปิดลิฟต์ฮะ อ๋อเจาะลิฟต์อยู่
Check those pods. Tech guys want samples of everything.
เดี๋ยวนะครับเราต้องเปลี่ยน เป็นไซเลนส์นะครับ
Scanners either. Looks like they ejected before impact.
เพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูได้ยินครับตอนเรากำลังเก็บทีละตัวทีละตัวฮะ เหมือนมันเห็นเราแล้วแหละฮะ แล้วเราก็ค่อยๆดีกว่า โอ้เห็นแล้วฮะเรียบร้อยชัดเจนครับ เอาไซเลนออกก่อนครับเพื่อความแรงด้วย เอาละครับลุย โอ้ยใจเย็นดิเฮ้ย สวยงาม อืม ตกใจปืนลั่นขอโทษ โหลระเบิดไหมเพื่อน โอ้โอ้อ้าวเฮ้ยไม่เป็นไรเลยนี่มึงอมตะนิรันดร์การบอดี เดี๋ยวครับผมว่าผมลงไปเล่นกับมันข้างล่างดีกว่า มา อืมมาแล้วเว้ย หาที่กันใหม่ครับเพื่อสร้างความได้เปรียบโหรู้สึกเหมือนจะโดนยิงจากรอบด้าน ศัตรูยิ่งชัดยิ่งดีอืม เก็บไปสอง เข้าด้านในก่อน ไหล เรายิงตามระเบียบ อืมเรียบร้อย ปึ๊บอ้าวอยู่ไหนมานี่ ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าเป้าหายไปไหนผมไม่ปรับออกแล้วผมเพื่อที่เล่นเกมได้มีอรรถรสมากขึ้นนะครับ ปึ๊บอ่ามาแล้วเว้ยไม่ต้องเรียกหามาเอง โอ้ย บ้าไอ้ เฮ้ยมันเรียกกำลังเสริมครับท่านผู้ชม โอเค กระสุนเพิ่มหน่อย อุ้ยบ้าเอ้ย
Empty. Check the other one. Gotta be something we can sample.
อืม อืมให้มันรู้ซะบ้างไผเป็นไผ มันไม่มีอะไรอยู่ข้างในนี้เลยอ่ะโอ้โหดูสภาพดิฮะ โอเคครับเรากลับไปดูฝั่งนู้นหน่อย มันไม่มีอะไรอยู่ข้างในนี้เลยอ่ะ
Oh, nothing.
ใช่มันไม่มีอะไรอยู่ข้างในนั้นเลย
Okay, you've got to get down into the wreckage.
ลงไปข้างล่างแต่เลยสับ โอ้ยโอ้เจ็บ
You there? Prophet? You have to get inside there and sample the wreckage.
Prophet ลงไปข้างล่าง
We're looking for dead crew, any genetic material you can find.
แล้วตรวจสอบ เข้าไปยังไงล่ะเนี่ย ครับหาทางเข้าไปฮะ เอ๊ะนี่มันอะไรเอ่ย
Oversight! This is Blue Actual requesting immediate evac!
อะไรเอ่ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห ชัดเจนมากๆเลย โคตรสะใจ ลงยังไงเนี่ย หาทางขึ้นก่อน สุดยอดไปเลยเมื่อกี้ซื้อเลย
Heard fire.
ชอบมาก
Possible enemy contact.
เดี๋ยวนะผมได้ยินเสียงศัตรูแถวนี้ครับ
Someone's out there.
อืมอืม อืม ไปลงไปข้างล่างกัน เกาะอึ๊บโอเค ไปฮะ โอ้ลิฟต์ตกช่วงนี้เป็นอะไรมีปัญหาเกี่ยวกับลิฟต์
All right, you're in. Run a scan of the hull.
สไลด์ โอ้โหนี่มันอะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดูดิ โอ้โหพระเจ้าช่วย มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย สแกนสิ ปิ๊บปิ๊บ
Oh, Jesus.
โอ้พระเจ้า ช่วยเหอะ
It's human tissue.
นี่มันเนื้อเยื่อของ มนุษย์นี่นะ
It's people. People just
แปลว่า
melted down.
ผู้คน โดนหลอมละลายงั้นเหรอ
Without actual alien body tissue, we're wasting our time.
แต่ถ้ามัน ไม่มีเนื้อเยื่อของเอเลี่ยนมันก็เสียเวลาออกมาจากที่นี่แล้ว
Just get out of there.
รับทราบ วู้ฮู้ โอเคครับให้มันทำอย่างนี้ได้ทดสอบเฉยๆฮะ ไปฮะ อ๋อ เออเออเสียงอย่างนี้ไม่ค่อยดี เสียงอะไรเฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวดิเฮ้ย ไม่เข้าใจพูดอะไรโอ้ยจะจิ้มทำไม โอ้ยอย่าจิ้มปล่อย ปล่อย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแล้วหายไปไหนแล้วอ่ะ ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนวะ บ้าเอ้ย เรียบร้อย โอเคฮะเราไปเช็คดูหน่อยดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวดูซิมันคืออะไร โอเคครับเราเก็บนาโนเอ้ย เอออะไรขึ้น โอ้ ใช่ทำการเก็บ เนื้อเยื่อของเอเลี่ยนแล้ว กำลังดูดกลืน เนื้อเยื่อของเอเลี่ยน nano catalyst นะครับผมเพื่อเอามาอัปเกรดชุดเกราะเราได้ว้าวลอง โอเคครับ อ๋อ อันนี้คือถ้าเราใช้แล้วเนี่ยเราสามารถ ตรวจสอบ ว่ามันเราถูกยิงมาจากทางไหนนะครับผมอ่าเยี่ยมไปเลย โอเค แล้วเราต้องไปทางไหนต่อเนี่ย
That's it. Now get out of there, Prophet.
เยี่ยมไปเลย รีบออกมาจากที่นั่นเร็ว
Head toward the F D R.
ทางไหนทางไหน กรูนนะครับผมเป็นคนที่เราต้องเอาของไปให้เขา ไป let's go บรรยากาศไม่ค่อยน่าไว้ใจเลย โอ้ตายหมด ไม่มีใครรอดเลยฮะ อุ้ยร่วง ปึ๊บโอเค อืมกดไม่ทัน โอเคครับ มีกระสุนให้แบบนี้ฮะ แปลว่าเราจะได้สาดกระสุนแน่นอน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาระเบิดไปกินเอเลี่ยนให้มันรู้ซะบ้างเฮ้ยไม่ตายด้วย โอ้โหคนไม่พอเจอเอเลี่ยนอีก ป้าเอ้ย เก็บครับเก็บเอเลี่ยนฮะเก็บเอ มาช่วยนี่ก็ยิงอีก นี่อุตส่าห์มาช่วยนะเว้ย บ้าเอ้ย มาฝึกวิชาโอ้โหยอะไรยิงมาวะ โอ้ยมองไม่เห็นเว้ย เดี๋ยวเราฝึก projectile ครับถ้าเราปาไปฝั่งนี้มันก็จะลงไปที่ศัตรูพอดีฮะ เราจะเห็นศัตรูลอยขึ้นมา <laughs> ฟังจากเสียงก็รู้สึกได้เลย นี่แน่เป็นไงล่ะต่อยยัดหน้าโอ้ยมันรู้ซะบ้างรู้จักบัวขาววะเนี่ย เฮ้ยมันมัน The Matrix จังวะไปฝึกไว้ที่ไหนเนี่ยโอ้โห ท่านอาจารย์ผมขอเรียนวิชาหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรอ่ะ โอ้ย บ้าเฮ้ยลงมาดิ เฮ้ยไปไหนวะ เรียบร้อย บ้าเอ้ยอยู่ไหนวะ ไปครับ เราจะปีนขึ้นมาทำไมเราปะโท สัมผัสได้ครับปาระเบิดดักไว้ก่อน มา มาเลย มาดิ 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 จะหมัดจะมวยจะตื้อจะปืนก็มา โอ้ย ให้ตายดิ ไปครับ เป็นเอเลี่ยนคงพูดไม่ได้ยายกินน้ำลายน้ำลายยายใหญ่ย้อย คำเขียวคำเช้าคำขวาวคำเออจะคำความโอ้โห มันคืออะไร โอ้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  เราชุดเราถูกเขาเรียกแทรกแซงนะครับผม เอาละฮะ จบไปแล้วนะครับผมสำหรับภารกิจที่สองของเรานะครับ สำหรับ part นี้คงต้องฝากไว้เพียง
Prophet,
เท่านี้นะครับ
I don't know what you did back there, but the suit signal's going crazy. It's off the chart.
ตอนนี้การส่งสัญญาณของสูตรเริ่มมีปัญหานะเนื่องจากว่าเรา
I've got interface protocols rolling up on all the lab systems and a bunch of biotech patent documentation with Hargreaves' name all over it.
โดนแทรกแซง โดย เซลล์ของเอ เลี่ยนนะครับ ตอนนี้ทางกรูนก็ได้
It's like some kind of contingency routine he's built into the suit's deep layers.
ศึกษาข้อมูลที่ได้มาใหม่นะ เอาแล้ว ครับ
I've got no idea what this means.
แต่ผมไม่เข้าใจนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
Look, take the F D R. Get up here to the lab.
ใช้ เอฟ ดี อาร์
I don't know how much longer I can hold on here.
แล้วก็มา ถึงแลบให้เร็วที่สุด ฉันไม่รู้จะ
You need to make it fast.
ป้องกันที่นี่ไว้อีกนานแค่ไหน มาเร็วที่สุดนะ เอาละครับสำหรับ part นี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับ เจอกัน part หน้าครับ บ๊ายบาย